สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพพบกันในตอนรับมือหน้าฝนด้วยสมุนไพรฤทธิ์ร้อนติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะวันนี้เภสัชกรยอดวิทย์กาญจนการุณหัวหน้าศูนย์วิชาการผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขจะมาพบกับคุณผู้ฟังพร้อมข้อแนะนำว่าในช่วงฤดูฝนแบบนี้ใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนในการช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายคุณยอดวิทย์คะในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงฤดูฝนแบบนี้ฝนตกบ่อยๆเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ครับในช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศเนี่ยจะมีความชื้นสูงนะครับในส่วนของศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็จะมองว่าอากาศในช่วงฤดูฝนเนี่ยจะส่งผลกับร่างกายเนี่ยที่ทำให้เกี่ยวข้องกับธาตุลมนะครับเป็นหลักก็อาจจะมีลักษณะที่เขาเรียกว่าธาตุลมกำเริบได้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีลักษณะคือเป็นหวัดง่ายเจ็บคอนะครับมีเสมหะเหนียวข้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักของศาสตร์ขององค์ความรู้แพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของสมุนไพรที่เป็นอาหารที่มีรสร้อนเนี่ยนะครับที่ช่วยในการทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่จะทำให้สามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ แล้วศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่มีตำรับยาที่มีฤทธิ์ร้อนมีอะไรบ้างคะ
ในส่วนของศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับสมุนไพรหรือว่าตำรับยาที่มีฤทธิ์ร้อนเนี่ยนะครับหรือมีรสอุ่นเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะครับทีนี้เราก็คงจะต้องมาดูในส่วนสมุนไพรที่เราอาจจะสามารถหาง่ายนะครับแล้วก็นำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะครับเช่นตำรับยาตีกระตุกนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวยาที่มีฤทธิ์ร้อนนะครับอยู่สามอย่างด้วยกันได้แก่นะครับเหง้าขิงแห้งพริกไทยและก็ดอกดีปรีนะครับซึ่งตำรับยานี้นะครับเป็นตำรับยาที่ทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยได้มีการนำมาใช้เพื่อในการดูแลรักษาสุขภาพนะครับเป็นระยะเวลายาวนานนะครับตามศาสตร์องค์ความรู้ครับผม
ค่ะ ค่ะและสมุนไพรทั้งสามอย่างที่บอกไปนั้นนะคะมีสรรพคุณอย่างไรบ้างคะ
ก็คือเหง้าขิงแห้งอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรวมถึงมีคุณสมบัติพิเศษในคุณสมบัติของขิงเนี่ยนะครับก็จะช่วยในส่วนของเรื่องของการลดการอาเจียนนะครับทำให้ร่างกายอบอุ่นอย่างที่สองเนี่ยก็คือเมล็ดพริกไทยเราก็จะเห็นว่าพริกไทยก็จะมีรสเผ็ดร้อนก็จะช่วยในเรื่องของการขับลมนะครับคือช่วยในการเจริญธาตุนะครับก็คือบำรุงธาตุนะครับแล้วก็สมุนไพรตัวที่สามเนี่ยก็คือดอกดีปรีก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้อย่างอ่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะ อืมแล้วเราจะนำสมุนไพรทั้งสามอย่างมาทำอย่างไรในการรับประทานบ้างคะค่ะ
ครับในส่วนของสมุนไพรทั้งสามอย่างเนี่ยนะครับก็จะมีเหง้าขิงแห้งเมล็ดพริกไทยดอกดีปลีโดยปกติเนี่ยก็จะมีการนำเอามาต้มรวมกันนะครับแต่ว่าก็จะต้องใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากเพราะว่าในส่วนของเมล็ดพริกไทยกับดอกดีปลีเนี่ยเป็นตัวยาที่ค่อนข้างร้อนนะครับบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราหาวัตถุดิบไม่ได้นะครับเราก็อาจจะใช้แต่ เฉพาะขิงแห้งก็ได้นะครับ เอามาต้มดื่ม
ค่ะ
โดยใช้ขิงเนี่ยสิบห้ากรัม ต้มกับน้ำห้าร้อยซีซี ก็หรือประมาณครึ่งลิตร ก็ต้มเดือดประมาณสัก สามสิบ นาที หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลดไฟลงหรี่ไฟลงนะครับ แล้วก็ต้มเคี่ยวต่อนะครับ เพื่อให้เหลือแต่ตัวยาที่ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถนำน้ำขิงดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไปดื่มพร้อมรับประทานได้นะครับ
อืมค่ะ
นอกจากจะมีฤทธิ์ช่วยในการเสริมสุขภาพหรือบำรุงสุขภาพในส่วนของช่วงวสันตฤดูหรือฤดูฝนอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ น้ำขิงยังมีส่วนช่วยในการรักษาอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยเป็นอย่างดีเลยครับผม
กรณีอย่างนี้นะคะ ไม่มีเวลาไปตลาดหรือไปช้อปปิ้งซื้อเหง้าขิงมีขิงซองที่บ้านเนี่ยค่ะสำเร็จรูปช่วงนี้โควิดด้วยค่ะ
ครับ
เราจะมาใช้บำรุงร่างกายมีสรรพคุณช่วยกันได้หรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าท่านใดก็ตามที่มีขิงผงนะครับ ที่เป็นซองชงเนี่ยก็สามารถนำมาชงดื่มนะครับ จะสามารถช่วยในการดูแลสุขภาพได้เช่นเดียวกันครับ ถือว่ามีคุณสมบัติแล้วก็มีสรรพคุณรวมถึงการออกฤทธิ์เนี่ยได้เท่ากันครับผม
อยากให้คุณยอดวิทย์พูดถึงส่วนของอาหารที่สามารถปรุงรับประทานได้มีฤทธิ์ร้อนมีเมนูไหนบ้างคะที่น่าสนใจ
อาหารไทยเราเนี่ยเป็นอาหารที่ใช้ในส่วนของเครื่องเทศนะครับ เครื่องแกงต่างๆเนี่ยที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรอยู่แล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานหลักนะครับ เราจะมีใส่ในส่วนของส่วนประกอบสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนอยู่แล้วนะครับ เช่นแกงส้มนะครับ ปลาราดพริก
ค่ะ
ไก่ผัดขิง พวกนี้นะครับ อย่างแกงข่าไก่เนี่ยเราก็จะมีหัวข่าเนี่ยใส่ลงไปนะครับ
อืม
รวมถึงก็จะมีพวกผัดกะเพราต่างๆ พวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรที่ให้ในส่วนของสรรพคุณที่เป็นฤทธิ์ของในการอบอุ่นร่างกาย แล้วก็มีฤทธิ์ร้อนนะครับ มันก็จะช่วยทำให้สามารถในการเสริมสร้างสุขภาพในช่วงฤดูฝนได้เป็นอย่างดีเลยครับ
และในส่วนของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีเหง้าขิงแห้งพริกไทยดอกดีปลีเป็นส่วนประกอบมีวิธีรับประทานและมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะคุณยอดวิทย์
ตอนนี้เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับ ออยไว้นะครับ
ค่ะ
ที่มีวางจำหน่ายอยู่ บางตำรับเนี่ยก็จะมีการเข้าตัวยาด้วยในส่วนของตัวสมุนไพรที่เคยได้นำเรียนไปในเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหง้าขิงแห้งนะครับ พริกไทยดอกดีปลี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ทานพร้อมกับอาหารหรือว่าทานหลังอาหารนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะได้นะครับ ซึ่งสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของร่างกายนะครับ
ค่ะ
ตัวพริกไทยก็ดีนะครับ รวมถึงขิงด้วยนะครับ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการอบอุ่นร่างกาย ยังมีส่วนในช่วยของตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเจริญธาตุนะครับ หรือ
ค่ะ
บำรุงไฟธาตุก็คือช่วยในเรื่องของการขับลมนะครับ ทำให้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ในส่วนของขิงเนี่ยช่วยในเรื่องของการแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยเป็นอย่างดีเลยนะครับ
แล้วมีข้อควรระวังอย่างไรบ้างคะกับสมุนไพรทั้งสามอย่างนี้
เนื่องจากว่าสมุนไพรทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มี ฤทธิ์ร้อนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของดีปรีเนี่ยนะครับมีฤทธิ์ร้อนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยก็ควรจะต้องระวังในหญิงตั้งครรภ์นะครับเพราะว่าสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกระทบกระเทือนนะครับกับเด็กที่อยู่ทารกที่อยู่ในครรภ์ได้นะครับรวมถึงในกรณีผู้ป่วยที่รับประทานยาสลายลิ่มเลือดนะครับอาจจะมีการไปต้านการแข็งตัวของเลือดได้นะครับ
ช่วงท้ายนี้คุณยอดวิทย์มีอะไรที่อยากจะฝากไปยังคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างคะ
ครับในส่วนของตำรับยาแผนไทยต่างๆบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะมันจะออกฤทธิ์ค่อนข้างช้านะครับแต่ว่าในส่วนของตำรับยาสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยมีผลข้างเคียงหรือว่ากรณีของสารตกค้างต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถนำมาใช้ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอันนี้จะต่างจากยาแผนปัจจุบันนะครับถึงแม้จะออกฤทธิ์เร็วเนี่ยบางทีก็จะมีผลข้างเคียงหรือ side effect เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะดูแลนะครับสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยได้ค่อนข้างสบายใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยก็อยากจะให้ตรวจสอบฉลากนะครับแล้วก็เอกสารกำกับยานะครับที่ให้ได้มาตรฐานก็ควรจะต้องมีเลขทะเบียนผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยได้รับรองคุณภาพนะครับจาก
ค่ะ
ORYO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยและก็ได้มาตรฐานนะครับทำให้สามารถจะช่วยในการดูแลสุขภาพของท่านผู้ฟังได้เป็นอย่างดีครับผม
ค่ะสรุปได้ว่าการดูแลสุขภาพช่วงหน้าฝนนี้คือรับประทานอาหารที่มีรสร้อนนะคะจะช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายอบอุ่นซึ่งตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยมีตลับยาที่มีฤทธิ์ร้อนได้แก่เหง้าขิงแห้งพริกไทยดอกดีปลีและการรับประทานยาหรือตัวยาแพทย์แผนไทยจะไม่สะสมในร่างกายแน่นอนใช่ไหมคะคุณยอดวิทย์
ครับก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสมุนไพรต่างๆเนี่ยปกติก็จะมีที่เราใช้เป็นอาหารอยู่แล้วถ้าเราใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับแล้วสมุนไพรเนี่ยตัวช่วงของการใช้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสะสมก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยพอเราพ้นจากฤดูฝนไปแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปใช้ในสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่งก็จะสามารถที่จะช่วยดูแลบำบัดสุขภาพต่างๆได้โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงนะครับครับ
อ๋อค่ะวันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะกับรับมือหน้าฝนด้วยสมุนไพรฤทธิ์ร้อนสุดท้ายดิฉันขอขอบคุณคุณยอดวิทย์กาญจนการุณเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรับมือหน้าฝนด้วยสมุนไพรฤทธิ์ร้อนในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ